ซ่อมของเขาเฮ็ดใหม่ดีๆไปเฮ็ดแก้ของเขาเบิดทุกทีทั่วแดนเบิ่งซ่อม
มันมักไผมักมัน
อืม
เออหีไผหีมัน
อืม
อืม
มีอะไรไหม อันนี้คือหายหมดละริมนี่
เอ๊ะ
<laughs> โง่
มึงไม่ไม่โหกเบิดโหกเบิดโหกเบิด ของก็ดีจริงๆ
เฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนครับตู้ตู้ตู้จบยัง
แต่ว่า
<coughs>
เมื่อโถเอาตำนี่แหละแต่ตำนี่ก็เอาบ่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้
บิน
บินแล้ว
ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยเตรียมมายัง
เดี๋ยวจะไปในกระลังนั่นน่ะกระลังกุญแจ
เออถุงปุ๋ยเอาไว้ หลายๆเวลาติดขี้รีบติดเขาดีป่ะนี่
เอาเอาบ่อยู่แล้วว่าไอ้ฮอดต้นพัดสอนหยังนั่นเอามาเลย
เอาไว้ <laughs>
เอออยู่แต่แต่ต่อกับพ้นตอนนี้
ตีห้าก็สมมติตีห้ามันขึ้นนี่ โอ้เจ๊มันยามเจ้าเบิ่งเนี่ย เบิ่งลุงแกออกซะเบิ่งเฮ็ดร่างกุญแจไหมเฮ็ดน่าเกลียดโพด
มันยังไม่เห็นอันเดียวนี่ไง
มึงร่างกุญแจไหมอีก
จักว่า
ออกแบบเฮ็ดขี้ได้ครับ รถเขาคล่องเขาบ่พกกุญแจดอก
โอ้ เอาบ่ได้พกนี่ล่ะ
ไก่สิได้พ่อยังตั้งเป้าไว้หกสิบไร่น่ะ
มันนี่แหละ
นี่ <laughs> ปั๊มปั๊มปั๊มมันผ่านบ่ปั๊มนั่นเป็นตาได้แกะอีกบ่สิได้มีหมู่แกะแหน่
บ่ เป็นหยัง
เดี๋ยวสิได้หลับได้นอนข้อยบ่ได้นอนเลยนี่ แล้ววังตีห้านี่เนาะ
หาหยังมาหาอย่าง
ไส
อย่างมาหาอย่างมา อย่างเปียกมา
นี่บักนั่นดิ
อืม
บักสีเข้มเจ้าดิ
หาแล้วบีบนะ
เออ สีเข้มเจ้านี่บีบ
อยู่ใส่ดอก
ไล่หลอกแม่นบ่นี่มันซ่าบ่
บักนั้น บักนั้นหมุนอยู่คือจังคนขี่ข้าดัก
<laughs>
รถกูมันไปปานฟ้าฟ้าบนเนาะ
เจ้าก็บ่เอาสเตอร์โลด
ฮะ
บ่เปลี่ยนสเตอร์
นะพัน
กระเทินดูดออกตีริมใหม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ดึงมาว่าเอาจุดมันทับไหม
รถแรงเขามาปานนั้น เกี่ยวไร่ละเจ็ดร้อยเกี่ยวกับท่านสิมาเกี่ยวไร่ละหกร้อยอยู่บาทโอ้
ว้าย กูก็อยากมาดวลกับหมู่บักกัน
มึง มันด่วนจังได๋รถอาจารย์ในลูกศิษย์เขาสิไปสู้ได้
จักเพชรจักหยังล่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวมึงเจอ
บักอัดเขา อัดเขาก็ได้มื้อละห้าละสิบ
อืม
สามทุ่มเมื่อคืนนี้
มือมือละสิบหกสิบไร
อืม
เล่นตัวพอคือแห้ง
<laughs>
ถึงแม่เฒ่าถึงลูกเขย เฮ้ย กูไปกูสิหันหน้าลงหม้องใดเอาจองยายกรกับตาดมแล้วว่าซั่น
เขาก็เบิ่งรถคือกัน
จองแม่มันกระดกกระเดียแท้
แต่รถลุงไปอยู่ไสกับเขาบูด บ่แล้วจักเทื่อ หกสิบสาม
ตากูยังเก๋
คันนี้ก็มาแล้วรถแรงที่สุดในประเทศไทย คันนี้แรงสุด บักบ้ารถเดินเบาเกี่ยวเขารถคันนี้เดินเบาเกี่ยวเลย โคตรคล่องคันเนี้ย ผมมายืมสามขาปลาเหลาอะ ไปสามขาเพิ่งเถลอเบิดเลย เนี่ยคันนี้โคตรจวด เฮ็ดมาสแต็กยังงานบืดบ่อยาก กูงึดมึงคือกันเลย
โอ้เดี๋ยวเขาว่าบ่ได้เกี่ยวบ้านเจ้าของยาก
โอ้ยไร่ละเจ็ดร้อยบ่อยู่
เขาจะว่าเขาจะว่า เขาจะว่าจองของบ่เกี่ยวกับเจ้าของอีก
มาเกี่ยวไร่ละหกร้อยหมู่ลวง มึงไปเกี่ยวตัดสับปะเหร่อเด้อ
ไปห้องไหนไป
เพราะมันของเจ้าของบ่ทันแล้วอยู่ปั๊มพังแต่เมื่อคืนพู้น
ปั๊มยังไง
ปั๊มตัวเดินว่ะ พังหมดเลย
แม่นแล้วเรียนเกี่ยวจวดเอาจวดเอา
เฮาบ่ทันมาเฮาบ่ทันได้เกี่ยวพอต้นอยู่
อืม
บักสัปเหร่อมันเฉลยแล้ว
ว่าไหน
มันถูกใจคือหยังนี่มันเห็นเจ้าเสีย <laughs>
นี่ก็ โอ้ยมันก็ตายกันแล้วว่านั่น
มันจะมา มันถูกใจจ้ะเป็นหยัง
อืม
มันเป็นหยัง
แต่ว่าไปเกี่ยวอยู่ทางกับหมู่ที่อยู่พุ่นล่ะ
เออ
แค่เจ็ดสิบกู
เจ็ดสิบ ทางหน้าลุงยางสิขาดนี่มาจิ้มทางหน้าก่อนนี่ จี้ทางหน้านี่
อาจจะตามหัวเมงอย่าง
เอาออกหรอ อันอัน คายข้อสิเฮ็ดบ่นี่มันสิขาดแล้วเด้หม้องกิ้วนี่ลุง
อืม
มันสิขาดแล้วนี่
มันมานำบักจับเลยมึงเอากีกาปะนั่น
มันแม่นบ่
เออ
มาอยู่สองมื้อนี่จนว่าเผากิ้วหนึ่งนี่นี่เกี่ยวได้สองมื้อนี่
เย็ดแม่มันจะได้มันนั่น กูถามว่ามันติดบ่เหลือบ่ติดว่าลุงมันว่า โอ้มันบอกเลยอืม
<laughs> มันติดจั่งใดมันเบิ่งคลิปมันมาหาข้อยมันหัวเราะว่าซั่นถูกใจมันคือหยังนี่ ว้ายมันว่า เฮ็ดเฮ็ดแนวคายคอก็เฮ็ดเด้อมึง ลุงเหลาบ่
อืม
อีเขียวบ่บอกอีเขียวบ่
อืม อะไรก็เอาไม่อยู่แล้วมีแต่ตอกับปูน
ที่เอาอยู่ <laughs> อัน
เออจึงเจียวอยู่ตอนนี้
ซื้อเครื่องปั่นซะลุงเครื่องปั่นไฟนะข้อยว่าหม้อแบตคือสิบ่พอดอกคันสิเชื่อมเบิดปานนี้
อืม
เครื่องปั่นดีกว่าไป
นี่ว่าจ้ะมึงจะเกี่ยว
บ่ได้
หน่วยได้บ่ได้กูจะเฮ็ดบ่
มันห่างบ่
นั่งก็ตามมัน เหมือนรถกูดอกเด้อ
<laughs> มันห่างมันนี่สิเอาตัวมันบีบได้อีกอยู่แหมโอ้ มันทั้งพุ่นละเจ็บจับบับ ว่านห้องไห้ไปหาหมอ อันยืนชี้นิ้วสั่งลูกน้องเหล็กเข้าตาเขาเจีย อันเฮ็ดเวียกกันเหล็กเข้าตาเพราะว่าดอกไปยืนเบิ่งเขา ไปก่อนหาเฮ็ดงานก่อน บ่ทันฟ้าวดอกลุงหมอกมันแห้ง
บ่ละบ่มึงไปทางไหนกูไปหามึงแม่มึง
ยาตัวอยู่ไปยังอยู่บัดนี้
เปลี่ยนรอบพัดลมใหม่วะ
ว่าจริงเนี่ยนี่มือนี่
เอาคง
กูจะฮู้ว่ามึงสิไปหม้องไหนซะละมื้อนี้
หน้าอยู่บ่ทันแล้วอยู่หลังบ้านนั่น
ฮะ
บ่ทันแล้วอยู่หลังบ้าน
โอ้ยมึงบ่เอิ้นกูเนาะกูเข้ามาตะเวนพุ่น
เขาล่มลุงเขาล่มคันเจ้าไปนะ
กูเฮง กูมักแห้งเขาล่มนี่
เจ้าได้จกได้อยู่นี่พุ่นแหละคันเจ้าเกี่ยวนั่นน่ะจก
ฮะ มึงมีทางกูเบิ่งแล้วเขากี่กระติก
เขาล่ม เขาล่มหยอดล่องเมืองมันยังต้นซ้ำได้นี่
อืม
ต้นซ้ำโปรตีนนี่
อย่ามาฝอย
ไปเกี่ยวแบ่งครึ่งกันบ่เฮา
คือแต่ว่ามันเมียนบ่มันสมศักดิ์ศรีอยู่บ่
คือ อย่าลุงขาดทุนเหรอ
เออกูจะไปเติมน้ำมันให้มึงอีกนี่
อืม โอ้ โอ้คอยใส่ริมใส่ยังไม่ได้งึดนะครับพุ่นน่ะไหลเต็มเลยพุ่นพ่อ่
บ อย่าไปสนใจน้ำชีวิตที่ว่า
เออเอา
ของมนุษย์มาน่ะ
เอามันเต็ม อืม
ห่วย ตัวนี้กูดีวะ
อิหยัง
กูเต็มเลยวะ
แต้มริมแต้มมันเบิดเลยนะ
ฮะ
พอกเต็มเลย
แม่นบ่
อืม
เอาแต่บ่
ตัวนี้ก็พอกมันเบิดบ่ต้องใส่หัวหอมดอกริม
จัดไป
สิใส่อยู่บ่ริมนี่
อืม
บ่ต้องใส่มันดอก
โอ้ยไปใส่เฮ็ดหยัง
อืมเอา
รถเขาเฮ็ดมาดีทำไหนนั่น
อันนี้แพ้ซับเปลือบ่นี่ลูก
ก็มีแต่มาน้ำมันเบิด
เขายังว่ามันเจ้าแต้มหนางาน
ก็หมู่นี่เด้มึงว่านี่นี่ก็แม่นเบิดนี่เออ
บ่แพ้ซับเปลือเบิด
มึงว่า
มันบากข้อมาไว้เจ้าแล้วเผาเนี่ยมันบากไว้ให้เจ้า
อืม
เจ้าบ่ต้องย้านว่าข้อมามันสิลื่น เอาหัวริมมาเนี่ย ใช้ยันชาติหน้า ใส่หัวริม
เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วบ่ต้อง อันนี้แล้ว มันบ่ว่าทั้งที่มึง
ไหน
กูก็ลืมเบิดแล้วล่ะ
เจ้าก็เอาลัดติเหรอ ทางนี้มันหลายแล้วทางหลังยังบ่ทันมีอยู่ น่าสิไล่โตห้อยพายให้มันดูด
โอ้ยไรบ่ได้ก็เรื่องของกูอย่ามากวนเออไปหาเฮ็ดรถถูบุญ กูอยากด่วนแห้ง
อยากกินข้าวต้มแข่งกับลุงเหลานะ
เดี๋ยวเพิ่งกันปากเฮ็ดมาใหม่กึกกักกึกกักอยู่ เอ้ย
<laughs>
ยายกูเฮ็ดใหม่เด้อ
หนักตู้แห้งมันแต่นายว่ะโอ้ยน้ำมันเบิดเครื่องถังมาสิบไร
นะ
ที่แตกน้ำมันครับหนักตู้แห้งลืมเอาลุงเดือนข้าวโพดออก
เฮ็ดรถจะได้หาฟังพูดแม่เฒ่าก็มีอยู่กับฟ้าวเฮ็ดฮอด ตีหนึ่งตีสอง
มื้อนี้มื้อนี้ไปหน้าไผมื้อนี้ไปหน้าไผสิได้ไปเยี่ยมถึก
ได้เบิดเลยมื้อนี้
ฮะของตะโปกมื้อไหนของตะโปก
มื้อนี้แหละ
แม่นบ่
เออ
โหแล้วว่าเราเปลี่ยนใจเด้อเจ้าบ่ไปมื้อนี้เราเปลี่ยนใจแล้วไปเว้าความใหม่เด้อนี่
ไม่